มิ้มตัดสินใจเนี่ย
อือฮึ
ที่จะ ไปเรียนที่อเมริกาแล้วก็ไปแข่งที่อเมริกาในลีกอเมริกา
อือฮึ อือฮึ
เคยคิดแบบเสียดายไหมที่เราแบบไม่ลุยกอล์ฟต่อตั้งแต่ม.6 เลย
ไม่เสียดาย
ไม่เสียดาย
ไม่เสียดายเพราะถ้าวันนั้นลุยตั้งแต่ลุยต่อไม่เลือกไปเรียนคงเลิกไปละ
อื
อ่าใช่คือเราต้องบอกว่าลูกประสบการณ์เรายังไม่เจ๋งขนาดนั้น
ม อืม
กอล์ฟมันแข่งกันด้วยลูกประสบการณ์
อ่าใช่ใช่
โดยส่วนมากเนาะเรายังไม่เจ๋งเราเริ่มเล่นกอล์ฟมา3 ปีรถเรามันก็ยังไม่แรงอ่ะเพิ่งหัดเติมน้ำมันอ่ะมันจะไปแรงได้ไง
อืมอืมอืม
ซึ่งมิมว่าโอเคนะ วันนั้นที่มิมตัดสินใจเลือกไปเรียนมิมว่ามิมตัดสินใจดีแหละ เพราะว่าต่อให้มิมเป็นโปรกอล์ฟแต่ถ้าวันหนึ่งมิม เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา เจ็บสมมุติทำอะไรกินอะนาว
ทำไง จริง
ถูกปะคือจะมาทำธุรกิจที่บ้านมันก็คงจะไม่ทันลูกน้องอะแล้วก็ นักกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาอะไรก็ตาม เราคิดเสมอ ว่า มันมาคู่ความบาดเจ็บอะใช่มันคือการที่เราสองคนเปิดโอกาสให้ตัวเอง
อ่าใช่
ได้เรียนรู้ โลกกว้างมากขึ้นได้รู้ความ ยังไงอะเสียหายการ balance ชีวิตได้ง่ายขึ้นซึ่งมินว่ามันเป็นโอกาสที่มันไม่ใช่ทุกคน
อืม เราไม่ใช่ทุกไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอะไรในการที่เราเลือกไปอเมริกาเราก็เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองนิดนึง
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เพราะว่าเนี่ยถ้ามองอีกแบบอีกมุมหนึ่งนะเรามองว่าที่นาวกับมิ้นไปเล่นกีฬากอล์ฟที่อเมริกาเนี่ยเหมือนเป็น
อืม อืม
intern แต่เป็น intern ที่นานหน่อย
คิดง่ายๆไปแลกเปลี่ยน
อ่าใช่
เป็นเด็กแลกเปลี่ยน
ใช่ใช่
ไปเรียนรู้ชีวิต
อืม
อืม
เรียนรู้ชีวิตเรียนรู้วัฒนธรรมที่
ใช่ ใช่
แตกต่างแบบขั้วโลกเทียบกับไทยเลยนะ
ประมาณนั้น ประมาณนั้นประมาณนั้น
แล้วระหว่างที่เราทำอย่างนั้นเราสามารถเล่นกีฬาที่เราชอบ
ถูก
เราสามารถได้เจอคนที่แบบโอ้โห
หลากหลายอะ
หลากหลายมาก
เมืองไทยหาไม่เจออะคิดง่ายๆใช่
ไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นนักกอล์ฟก็ได้อาจจะเป็นคนร่วมชั้นหรือว่า student athlete คนอื่นโอ้โหมันมาจากกี่ประเทศอะ
ถูกต้อง ถูก
แบบมิ้มไปอยู่ที่NC อย่างเงี้ยก็เป็นมหาลัยที่
อืม
โด่งดังระดับหนึ่งแล้วกันเป็น
อืม
Division 1ที่แบบค่อนข้างใหญ่สองสามหมื่นคน
อือฮึ อือฮึ
ก็มีแบบนักกีฬาจากยุโรปจากจีนจากอินเดียจาก
อืม ทุกที่ ทุกที่
ญี่ปุ่นจากโอ้โหทั่วทั้งโลกเลยก็แบบได้เจอคนหลายประเภท
ใช่ใช่ แน่นอนแน่นอนเลยอันนั้นสำคัญที่สุดเรียนรู้คนอื่น
อืม
ใช่